สวัสดีครับ พบกับช่องหนึ่งรัชดานะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนการดูเหรียญบล็อกพิเศษนะครับของรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นำฤกษ์นะครับผมรุ่นนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ว่าควรต้องเก็บนะครับผมรุ่นนำฤกษ์นะครับสร้างน้อยนะครับ แต่สร้างน้อยก็ยังมีบล็อกพิเศษ ก็คือสร้างน้อยไปอีกนะครับผมตรงนี้เราต้องรู้นะครับว่าจุดสังเกตคือตรงไหนเราต้องดูยังไงครับผมอันนี้ก็จะมีหลักการดูนะครับบอกแล้วจำนวนสร้างน้อยราคาก็ต้องแรงเป็นเรื่องปกตินะครับรุ่นไหนที่คนตามหาคนนิยมเช่าซื้อเช่าหาแล้วสร้างน้อยมันก็ต้องแรงเป็นเรื่องปกตินะครับแต่เราจะดูยังไงนะครับผมบอกก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามันจะมีอยู่สองพิมพ์ถูกไหมครับอ่าพิมพ์หลักๆเลยก็คือจะเป็นพิมพ์ทรงเสมากับรูปไข่โอเคไหมครับกับเหรียญรูปไข่อันนี้เขาเรียกว่าทรงเสมาอันนี้เขาเรียกเหรียญรูปไข่โอเคไหมครับหลักๆคือคือมีสอง สองแบบแบบนี้แหละแต่ก็จะแยกย่อยออกไปอีกครับตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่บอกไปแต่ทีนี้เอาง่ายๆจุดสังเกตง่ายๆเลยให้เราสังเกตโค้ดนำฤกษ์กับโค้ดทองโอเคไหมครับอ่าเรามาดูเหรียญรูปไข่ก่อนเห็นไหมครับเดี๋ยวนะครับซูมนิดหนึ่งสังเกตนะครับโค้ดทองเห็นไหมครับโค้ดที่เป็นรูปทองคำแบบนี้เดี๋ยวให้ดูกันเห็นไหมครับจะต้องสังเกตนิดนึงเนี่ยครับเห็นยังครับเนี่ยโค้ดที่เป็นรูปทองคำแบบนี้เห็นไหมครับถ้าโค้ดทองคำแบบนี้อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยครับเป็นบล็อกที่สร้างน้อยโอเคไหมครับสร้างน้อยตัวนี้จะเป็นชุดหกสิบลังครับผมตัวนี้นะครับเหรียญนี้ก็จะสร้างทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบเหรียญเขาเรียกว่าอยู่ในชุดสิบสองคูณหกสิบก็เจ็ดร้อยยี่สิบลังลังละสิบสองเหรียญเห็นไหมครับแต่อีกอันนึงอยู่ขวามือเห็นไหมครับอ่าตัวนี้ก็จะสร้างมากกว่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับ สร้างน้อยนะครับจำไว้นะครับโค้ดทองอยู่ซ้ายมือ สร้างเยอะนะครับโค้ดทองอยู่ขวามือ ทีนี้เรามาดูบ้าง สร้างน้อยนะครับโค้ดทองอยู่ซ้ายมือ โอเคไหมครับ สังเกตตัวนำฤกษ์ดูง่ายๆจะอยู่ขวามือที่ตอกนำฤกษ์เห็นไหมครับอันนี้คือสร้างน้อย จำไว้นะครับ ตอกนำฤกษ์อยู่ขวามือ โค้ดทองอยู่ซ้ายมือตัวนี้คือสร้างน้อย อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบเหรียญ โค้ดทองอยู่ขวามือ นำฤกษ์อยู่ ซ้ายมือ เหรียญแบบนี้ จะสร้างเยอะนะครับ เนี่ยครับสังเกตง่ายๆนำฤกษ์อยู่ซ้ายมือ จะพิมพ์คำว่านำฤกษ์นะครับ ครับผม โค้ดทองจะอยู่ขวามือ ทีนี้เรามาดูเหรียญเสมา ครับ ครับ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ถ้าโค้ดทอง อยู่ขวามืออันนี้เหรียญเสมาแล้วนะครับ โค้ดทองอยู่ขวามือเห็นไหมครับ นำฤกษ์อยู่ซ้ายมือ อันนี้จำนวนสร้างเยอะนะครับสร้างทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชุด อ่า โอเคไหมครับส่วนโค้ดทองอยู่ซ้ายมือนำฤกษ์อยู่ขวามืออันนี้จะสร้างน้อยกว่าก็คือสร้าง สองร้อยหกสิบ ชุดโอเคไหมครับโค้ดทองอยู่ซ้ายมือ นำฤกษ์อยู่ขวามือสร้างน้อยนะครับสร้างแค่สองร้อยหกสิบชุด อ่าโค้ดทองอยู่ขวามือ นำฤกษ์อยู่ซ้ายมืออันนี้สร้างเยอะนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าชุด อ่าเรามาดูกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ สร้างน้อยเหรียญขวามือสร้างน้อยเหรียญซ้ายมือสร้างเยอะโอเคไหมครับ เนี่ยครับดูกันง่ายๆนะครับ ส่วนเหรียญนี้เห็นไหมครับจำกันได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ โค้ดทองอยู่ซ้ายมือ โค้ดทองอยู่ซ้ายมือ นำฤกษ์อยู่ขวามือ สร้างน้อยนะครับหกสิบชุด โค้ดทองอยู่ขวามือ นำฤกษ์อยู่ โค้ดนำฤกษ์อยู่ ซ้ายมืออันนี้สร้างเยอะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุด หกสิบชุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุด หกสิบชุดอยู่ขวามือสร้างน้อยนะครับสังเกตนำฤกษ์นะครับขวามือ นำฤกษ์ซ้ายมือนะครับอันนี้จะสร้างเยอะ สร้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุดซ้ายมือขวามือจะสร้าง หกสิบชุด สังเกตดีๆนะครับ อ่าส่วนคลิปถัดไปนะครับเราก็จะมาสอนว่า มันมีพิเศษสุดไปอีกว่าคลิปทองคำ บล็อกทองคำเนี่ยก็จะสร้างน้อยไปอีกหลังจากที่ดูตรงนี้เป็นละ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกว่าคลิปต่อๆไปบล็อกทองคำดูยังไงอีกโอเคนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพจหนึ่งรัชดาแล้วก็ช่องหนึ่งรัชดานะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเรามารีวิวกันว่า บล็อกทองคำที่สุดยอดกว่านี้ไปอีกดูยังไงนะครับผมตอนนี้ราคาเช่าซื้อเช่าหานะครับผมก็ได้พูดตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่ามันแรงแล้วนะครับเนี่ยครับดูรายการที่สี่เห็นไหมครับขนาดรายการที่สี่ตอนนั้นนะครับ อ่าสองหมื่นกว่าบาทถูกไหมครับไม่ซื้อตอนนี้นะครับเช่าซื้อเช่าหาอ่าเดี๋ยวหาว่าหนึ่งรัชดาพูดมั่วๆเห็นไหมครับเปิดกันนะครับสี่หมื่นตอนนี้ราคานี่ไปไกลแล้วนะครับ สามหมื่นขึ้นนะครับเหรียญอ่ากนกทองคำองค์ทองคำเห็นไหมครับ อ่า บอกแล้วนะครับ อย่ามามัวตัดสินใจช้าบอกแล้วรุ่นนี้ต้องเก็บนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ไปไกลเลยครับแรงครับเก็บได้เก็บทุกรุ่นนะครับต้องรู้จักดูนะครับตรงไหนเหรียญพิเศษสร้างน้อยต้องดูนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ